สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องสู่คู่สู่คนนะครับผม มาพ้อกับบ่าวแดงคือเก่าครับพี่น้อง กับเมนูแซ่บๆคือเก่า มาพี่น้องมา มื้อนี้มาเมนูบ้านๆเลยนะครับผม ตำบักถั่วนะครับผม ตำบักถั่วปี แล้วก็ทอดหมูนะครับพี่น้อง แล้วก็สิมีผักเอามาจากสวนนำนะครับผม เอามาให้พี่น้องเบิ่ง บักบวบมันกินบ่ได้หรอกครับพี่น้อง เอามาประดับ แต่ว่าผักตัวที่สิกินอีหลีอยู่ข้างล่างพี้ครับ อยู่ข้างๆพี้พี่น้อง แต่ว่าด้วยตัวนี้ก็เอามาให้พี่น้องเบิ่งก่อนซื่อๆนะครับผม โอ้ ติบเนาะ ข้าวเหนียวน้อยเท่าแม่ครับพี่น้อง ตำบักถั่วปีเอามาจากนาครับพี่น้อง มาพี่น้องมา เมนูบ้านๆ มื้อนี้แซ่บๆนำกันกับบ่าวแดงครับ กินอยู่หน้าบ้านคือเก่าครับพี่น้องมื้อนี้ แม่ทอดเองนั่นนี่ครับ นุ่ม <laughs> ผักคะ หรือว่าชะอมนะครับผม เอามาจากนา ครับ แม่กินข้าว ไปขาย
เอากะลามาให้ข้างแล้วมะม่วง
โอ้ มื้อนี้หมูกินหมูเนี่ยมื้อนี้ครับ <laughs> เอา หัวยังวันนี้ครับพี่น้องผมก็บ่ค่อยได้กินทอดหมูจักเทื่อเลยครับ โดนๆจะได้กินเทื่อครับ เพราะมันอย่างวันที่ครับ บ่าวแดงบ่ค่อยมัก เมนูผัดทอดปานใดครับ ถามว่ากินได้บ่กินได้ครับแต่ว่าบ่ค่อยมักปานใดครับพี่น้อง โดนๆเถื่อได้อยู่ครับ ตำบักถั่วจวดจ้าดครับพอดีนะครับ พี่น้องครับไปสู่การสู่งานฮ้อนแล้วบ่ครับ ฮ้อนแล้วก็คือจะได้พักผ่อนกันแล้วเนาะครับเนาะ แม่มาแล้ว <laughs> ถั่วปีเนี่ยมาแต่นานะครับพี่น้อง อยู่บ้านล่ะสบายครับ มีหั่นมีนี่ก็ปลูกไว้กินครับ แต่บ่าวแดงบ่ได้ปลูกดอก แม่เป็นคนปลูกครับ บ่าวแดงเป็นคนกิน <laughs> จวดจ้าดคือกันได้นี่ครับ ปลาจิบอยเผ็ดกับเผ็ดอยู่ได้นี่ครับ <laughs> เบิ่ง พี่น้องที่ว่าบ่าวแดงคือบ่กินมะเขือเครือ <laughs> โอ้ ป๊าดโต กล้วยยังเห็นไหมครับ สิพอ สิพอก็ยังแซ่บอยู่ครับ พาเพิ่นก็ไปไฮ่ไปนาแล้วครับ เอา อีกจะคำดูครับ สุดยอด ป๊า แซ่บคัก ช่วงนี้ก็ข้าวฮอดจาน <laughs> ฮะ ขอบบุญขอบคุณนะครับผม พี่น้องทุกคนทุกกำลังใจนะครับผม ที่เป็นกำลังใจนะครับ พี่น้องให้บ่าวแดงมาโดยตลอดนะครับผม หลังจากผ่านเทศกาลนะครับผม สงกรานต์ไปแล้ว ก็กลับไปสู่การสู่งานนะครับพี่น้อง สิ่งแรกเลยก็เขาฮ้องหยัง รถนะครับ <laughs> ก่อนเปิดงานนะครับผม รถก็ต้องเอาไปทำความสะอาด 5 ส หรือว่าล้างอัดฉีดนะครับผม บางคนก็หยอดเหรียญนะครับผม ล้างเองนะครับผม ขัดเงาเองนะครับผม เคลือบเองก็กลับมาหล่อคือเก่านะครับผม หลังจากที่ปะแป้งอาบน้ำให้เพิ่นแล้วก็ทำความสะอาดกลับมาหล่อคือเก่านะครับผม เป็นกำลังใจให้นะครับผม พี่น้องกลับไปสู่การสู่งานนะครับผม ทุกคนทุกกำลังใจนะครับผมที่เป็นกำลังใจให้บ่าวแดงมาโดยตลอด ก็ขอส่งกำลังใจให้พี่น้องทุกคนคือกันนะครับผม คลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องนะครับผม กดไลค์กดแชร์นะครับพี่น้อง แค่นี้ก็ถือว่าเป็นกำลังใจที่ดีที่สุดแล้วนะครับผม สำหรับบ่าวแดง เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้อง คลิปนี้ขอให้พี่น้องสุขภาพแข็งแรงนะครับผม สู่คู่สู่คน นอนหลับก็ให้ได้เงินหมื่นนะครับพี่น้อง นอนตื่นก็ให้เงินหมื่นหายนะครับผม ให้เงินแสนเข้ามาแทนที่นะครับผม แบมือก็ได้แก้วมณีโชติ โทษฮ้ายก็อย่าได้มาผ่านนะครับผม ลาพี่ลาน้องไปเพียงส่ำนี้ก่อนครับผม เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้อง คลิปนี้สวัสดีครับ